แวะดูผักก่อนไหมจ๊ะผักสวยๆทั้งนั้นเลย
เงินเต็มเลยพี่
เงียบๆสิเว้ย
เจมส์เอ็งไปเอาผักมาเติมให้ป้าหน่อยป่ะ
ได้เลยจ้ะป้าดา
เอาไหมจ๊ะหนู
เอาสิจ้ะป้าผักสวยขนาดนี้ไม่เอาได้ยังไงล่ะ
งั้นเดี๋ยวป้าหยิบใส่ถุงให้นะ
ป้า อย่าพึ่งจ้ะ
มีอะไรเหรอ
คือว่าฉันเหมาหมดกองนี้เลย
เหมาเลยเหรอพี่
เฉยๆอยู่นะไอ้นัท
เหมาจริงเหรอ ใจดีจริงๆเลยงั้นเดี๋ยวป้าเอากระสอบใส่ให้นะ
ป้าไม่เป็นไรจ้ะป้าอยู่เฉยๆนะจ๊ะเดี๋ยวฉันกับน้องเนี่ยทำเองป้านั่งรอรับเงินอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ
ได้จ้าแหมหนูได้ใจดีจริงๆเลย
จ้า กลางดีวะ อุ้ย
ลึก กลางสุดแล้วพี่
เออ มึงก็จับฝั่งนี้ดิวะโอ้โหไอ้น้องโง่
เต็มแล้วพี่โอเค
โอเค เรียบร้อยแล้วจ้ะเท่าไหร่จ้ะป้า
ป้าคิดกระสอบละ500จ้ะ
500เหรอจ๊ะ
จ้ะ
นี่จ้ะป้าฉันให้ป้า 1,000 บาทเลยจ้ะ
เจริญเจริญนะหนู ใจดีจริงๆจ้ะ
ไปเว้ย
เติมผักเลย
พี่ผมว่าเรารีบเอาเงินมานับกันดีกว่าแล้วพี่ก็แบ่งผมด้วย
น้อยๆหน่อย แกเกือบทำอีป้าเนี่ยรู้ตัวตั้งหลายครั้งแล้วนะเว้ย
เทนะพี่
เออ ช้าๆอยู่นั่นแหละ อะไรวะ เฮ้ย
มีอะไรพี่
เงินปลอม2 ปึกเลย
เอาพี่งี้เราก็เสียค่าผักฟรีดิแล้วพี่ก็ให้อีป้าเนี่ยไปตั้ง1,000
จะย้ำทำไมรู้แล้ว
เราไปด่ามันเลยไหมพี่
ด่ามันให้โง่เหรอด่ามันมันก็รู้ว่าดิว่าเราซื้อผักหวังอะไร จึ๊บ ยัง
แล้วงี้เอาไงดีอะ
เอาไงกินผักไงกินผักมาทั้งเดือนเนี่ย
นี่ผมก็ผอมมาดิ
เอาอะไรจ้ะหนู
มันละเท่าไหร่จ๊ะป้า
20 บาทจ้ะ
งั้นหนูเอามันเลยจ้ะป้า
เลือกเอาเลยตามสบายนะหนู
เงินเยอะจัง ถ้าเราเอาไปต้องอิ่มไปหลายเดือนแน่เลย แต่ว่าคุณป้าก็จะเดือดร้อน คุณป้าคะ คุณป้าทำเงินตกไว้ในผักหรือเปล่าคะ
ไว้ตายจริง สงสัยป้าคงทำหล่นตอนเอาผักลงแผงนะจ้าขอบใจมากนะที่บอก
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วหนูไม่อยากได้เหรอทำไมถึงได้บอกป้าล่ะถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาก็เอาไปแล้ว
หนูก็อยากได้ค่ะ แต่มันไม่ใช่ของหนู หนูไม่อยากทำให้คุณป้าเดือดร้อน
เด็กดีจริงๆเลยงั้นป้าให้ผักฟรีๆไม่คิดเงิน
ขอบคุณค่ะป้า นี่ค่ะ
จ้ะหนู
ขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะป้า
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้ะ
เฮ้ยตลกว่ะ
รายการอะไรวะพี่
ฮะ
รายการอะไร
ไม่รู้ นางแคนดี้ มานี่ดิ ไปซื้อผักมาหาสวรรค์วิมานอะไรของแกฮะ แหกตาดูหนุนในครัวเนี่ยผักกองท่วมหัวแกแล้วกินได้ถึงชาติหน้าเลยมั้ง
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่รู้ว่าที่บ้านมีผักเยอะขนาดนี้
ผมบอกพี่แล้วว่าอย่าเก็บมันมาเลี้ยงดูหน้าตาดิมันฉลาดที่ไหนเนี่ยเสียค่าผักมาเท่าไหร่ละแก
ถุงนี้หนูได้มาฟรีค่ะ คุณป้าแม่ค้าให้ เพราะหนูบอกว่ามีเงินตกอยู่ในแผงผัก
ผักของอีบ้าแล้วเหรอ เอามานี่ ฉันเพิ่งจะหายโมโหอีป้าไปหยกๆแกเอาผักของอีป้านี่เข้าบ้านอีกแล้วเหรอฮะ เฮ้ย
ของจริงป่ะวะพี่
โคตรจริงเลยละว่ะ
คุณป้าต้องทำหล่นไว้อีกแน่เลย ถ้าเราเก็บไว้ก็แสดงว่าเราเป็นขโมยนะคะ
ไม่ต้องแสมาสอนฉัน ฉันเก็บขอทานอย่างแกมาเลี้ยงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญคุณแล้ว เข้าใจไหม และอย่าแสปากโป้งไปบอกอีป้านั่นล่ะ ว่าเงินเนี้ยมันอยู่ในถุงผัก ไม่อย่างนั้นเนี่ย แกไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่ เข้าใจไหม อุ๊ย โทษทีนะ พอดีว่าวันนี้กับข้าวมันอร่อยอ่ะ ก็เลยไม่มีของเหลือให้แกอะแต่ว่าโทษฉันไม่ได้นะ ต้องโทษไอ้นัทนุ่น มันกินเยอะ
เหลือแต่กระดูกอ่ะแกจะกินปะ
ไอ้นัทอย่าไปแกล้งมันดิวะ เป็นเพราะนางเด็กนี่เลยนะเว้ย ที่หาเงินมาให้เรา เราถึงได้กินกับข้าวอร่อยแบบนี้ ไม่ต้องมานั่งมองหน้าฉัน เดี๋ยวฉันจะให้เงินแกไปกินข้าว ฉันให้แก ทำตาปิบๆอยู่ได้
อ้าวหนูคนเมื่อวานนี่ วันนี้มาซื้อของเหรอ
หนูมาหาข้าวกิน แต่หนูมีแค่20 บาท กินอะไรไม่ได้เลย
หนู ทำไมมีเงินแค่นี้ล่ะเห็นเงินในถุงผักหรือเปล่า
หนูขอโทษค่ะป้า หนูควรจะเอาเงินมาคืนป้า แต่ว่า คนที่บ้านหนูเอาไปหมดเลย
โธ่ หนู อ่ะป้าให้
หนูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ มันเยอะไป
ป้าให้รับไปเถอะที่จริงแล้วเมื่อวานน่ะป้าก็ตั้งใจให้แต่ป้ากลัวหนูไม่รับป้าก็เลยแอบไว้ในถุงผัก ไม่คิดว่าจะโดนเอาไปแบบนี้
ขอบคุณค่ะป้า
เอาไปเถอะรางวัลของเด็กดีนะลูก
ไปเว้ยเฮ้ย
แป๊บนึงพี่ ผมสายตาสั้น
เร็วๆ เฮ้ย
เอ้ยมานี่ ได้โคตรเยอะเลยพี่รอบเนี้ย
ฉันกะไว้อยู่แล้ว ว่าอีป้านั่นน่ะ ต้องมาคอยช่วยแก ฉันกับไอ้นัทน่ะ ก็เลยตามมาดูแกไง
เอาคืนมานะ เงินนั่นเป็นของหนู
นี่ ไม่มีอะไรเป็นของแกทั้งนั้นแหละ ชีวิตของแกเนี่ยมันเป็นของฉันเพราะว่าฉันเนี่ยเก็บแกมาเลี้ยงแกต้องตอบแทนฉันเข้าใจไหม
หยุดนะไอ้พวกใจบาป
อีป้าขายผักนี่พี่แอน
แกมายุ่งเรื่องอะไรของคนอื่นด้วยวะฮะ
ก็ไม่อยากจะยุ่งหรอก แต่พวกแกน่ะทำเลวอะไรไว้อะจนฉันทนไม่ไหว เด็กตัวแค่เนี้ยพวกแกยังเอาเปรียบถ้าแกไม่อยากจะเลี้ยงเขาตั้งแต่แรกน่ะแกเอาเข้ามาทำไม
มันรู้ได้ไงวะพี่
ฉันรู้มากกว่านั้นอีกว่าพวกแกน่ะทำเลวอะไรไว้บ้าง
รู้เหรอ รู้ว่าจะทำอะไรฉันได้ฮะเป็นตำรวจหรือไง
แก่งักขนาดเนี้ยโจรที่ไหนมันจะไปกลัว
ฉันไม่ใช่ตำรวจแต่ฉันเป็นสายตำรวจโว้ย
คุณตำรวจจับฉันทำไมเนี่ย
เพราะพวกคุณใช้แรงงานเด็กไง และข่มขู่รีดทรัพย์
ไม่ใช่แล้วคุณตำรวจเด็กคนนี้ฉันอุปการะมาเลี้ยงค่ะคุณตำรวจฉันจะไปทำแบบนั้นทำไม ใช่ไหมลูกแคนดี้บอกไปสิลูก
คงใช้คำว่าอุปการะไม่ได้หรอกนะคะ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก ฉันได้รับแจ้งว่าคุณเอาเด็กมาเลี้ยงเพื่อเปิดรับบริจาคเอาเงินมาใช้จ่ายส่วนตัว
สวัสดีค่ะทุกคน คนนี้นะคะคือน้องแคนดี้ค่ะ เป็นน้องขอทานนะคะที่แอนกับน้องชายเนี่ยบังเอิญเดินไปเจอค่ะน้องน่าสงสารมากๆเลยอะค่ะแอนกับน้องชายเนี่ยก็เลยว่าจะอุปการะแกเอาไว้อะค่ะแต่ว่าทุกคนทราบใช่ไหมคะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลเด็กคนคนหนึ่งเนี่ยมันสูงมากๆเลยอะค่ะแอนจึงขออนุญาตทุกคนนะคะเปิดรับบริจาคค่ะเพื่อช่วยเอาไว้ส่งเสียเลี้ยงดูให้กับเด็กคนนี้นะคะแกน่าสงสารมากๆเลยอะค่ะขอให้ทุกคนเมตตาน้องด้วยนะคะ เป็นไงเฮ้ยไอ้นัทได้เท่าไหร่แล้ววะ
หลายหมื่นแล้วพี่เงินไหลมาไม่หยุดเลยยก
<laughs> ฉันบอกแกแล้วว่าทำวิธีเนี้ยมีแต่รวยกับรวยอุ้ยฉันจะเอาเงินที่ได้เนี่ยนะไปซื้อเสื้อผ้าไปช้อปปิ้งรองเท้ากระเป๋า แก
ผมจะไปสานฝันเป็น The Rapper พี่
พี่คะ หนูขอข้าวกินหน่อยได้ไหมคะ
หิวข้าวเหรอ ถ้าหิวข้าวเนี่ย ก็ไปทำงานบ้านล้างจานกวาดบ้านถูบ้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้วฉันจะให้ข้าวแกกินเข้าใจไหม ยืนบื้ออยู่อีก
พวกเราได้รับเรื่องของพวกคุณมาสักพักแล้วจนได้ประดามาเป็นสายให้เนี่ย ถึงจับพวกคุณได้ค่าหนังคาเขา
แต่ว่าฉันอุปการะมันมาฉันก็มีสิทธิ์ใช้มัน
ยังไม่สำนึกอีกจับมันไปเลยค่ะคนแบบนี้มันต้องนอนคุกมันถึงจะเข็ด
พี่แอนผมไม่อยากไปนอนในคุกนะพี่
โว้ยฉันก็ไม่อยากนอนเหมือนกันหรอกเว้ย
ไม่ต้องพูด
โอ้ย
มานี่เลย หมดโรงงานไป
ปล่อยดิวะเฮ้ยบอกให้ปล่อยไง
หนูเป็นอิสระจากคนร้ายแล้วนะลูก
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
แล้วเราจะเอายังไงกันต่อคะคุณเจ้าหน้าที่
คงต้องพาแกไปสถานสงเคราะห์ก่อนนะคะถ้ามีคนอุปถัมภ์แกแกก็จะมีบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วถ้าป้าจะขอรับเลี้ยงแกเองได้ไหมคะป้าถูกชะตากับเด็กคนนี้อะค่ะ
ได้สิคะเดี๋ยวหนูจะแจ้งรายละเอียดคุณป้าอีกทีนะคะดีใจไหมลูกจะได้บ้านใหม่แล้ว
ดีใจค่ะถ้าเป็นคุณป้าคุณป้าจะรักหนูแน่นอน
<laughs> ช่างพูดจริงๆเลยเด็กคนนี้ <laughs>